สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆสมาชิกนะคะ วันนี้ก็มาเจอกันนะคะกับ สาวออนนะคะ เลขเด็ดกับแนวทางหวยฮานอยนะคะ มัดรวมสี่นอย ในงวดของวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ เดือน สิบเอ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ วันนี้ก็ มาแบ่งปันเป็นชุดสรุปนะคะ โค้งสุดท้ายให้พี่ๆสมาชิกได้รับชมกันนะคะ ก่อนไปรับชมนะคะ ก็ฝากคำเตือนเช่นเคยนะคะ ตัวเลขทุกตัวได้มาจากสูตรคำนวณ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ทางช่องไม่สนับสนุนการพนันใดๆทุกชนิดนะคะ รับชมเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ พี่ๆเนาะ สำหรับแนวทางก็มีเข้ามีหลุดนะคะ พี่ๆปะปนกันไป สำหรับเมื่อวานนะคะ พี่ๆสรุปผลเมื่อวานกันก่อนนะคะ ก่อนมารับชมแนวทางวันนี้นะคะ เมื่อวานนี้นะคะ ให้เด่นไปที่แปดแล้วก็หนึ่งแล้วก็เก้านะคะ ตัวเด่นเมื่อวานมาครบนะคะ พี่ๆเด่นแปดเด่นหนึ่งเด่นเก้านะคะ วิ่งรูดเม็ดเดียวที่แปดนะคะสำหรับ เมื่อวานนี้นะคะเก้าเข้ามาในรอบแรกนะคะหน่วยเฉพาะกิจสามเก้านะคะพี่ๆแต่ตัวเจาะไม่มีนะคะมา แค่ตัวเด่นนะคะ ส่วนห้าเจ็ดก็หลุดไปนะคะ รอบนี้หลุดนะคะ ส่วนรอบพิเศษนะคะเจ็ดห้าเจ็ดกับเจ็ดแปดนะคะ เจ็ดห้าเจ็ดกับเจ็ดแปดโอ้โหไม่มีเลยนะคะพี่ๆเนาะเจ็ดห้ากับเจ็ดแปดดู ให้เด่นไปที่แปดนะคะแปดหนึ่งแปดเก้า แปดหกแปดสามนะคะแล้วก็แปดห้าเนาะไม่มีแค่แปดเจ็ดนะคะพี่ๆแต่มาในตัว ที่วิ่งรูดนะคะท่านใดนำไปวิ่งไปรูดนะคะก็เข้าไปใน เจ็ดแปดนะคะมาในรอบพิเศษ เฉียดอย่างละแต้มนะคะพี่ๆดูให้แปดหกออกเจ็ดแปดนะคะ ก็เข้าตัววิ่งตัวรูดนะคะส่วนบนนี้หลุดนะคะ ปกติแปดเจ็ดสามกับหนึ่งสองนะคะ เสียดายมากเลยนะคะพี่ดู รอบปกติหนึ่งสองนะคะเข้านะคะแต่น้องเอสให้อยู่ในชุดกันนะคะ เข้าคู่นี้นะคะพี่ๆดูเสียดายมากเลยนะคะให้อยู่ในชุดกันเนาะ สำหรับเมื่อวานนะคะเข้าหนึ่งสองในรอบปกตินะคะ ส่วน วี ไอ พี สองหกสามกับหกหนึ่งนะคะไม่มีนะคะดู ให้หนึ่งห้าออกหกหนึ่งนะคะพี่ๆผิดอย่างละแต้มจริงๆนะคะก็เสียดาย ก็สรุปเมื่อวานเข้าแค่ตัววิ่งรูดแปดนะคะตัวเด่นก็มาครบนะคะแล้วก็เข้าชุดกันไปหนึ่งสองนะคะเมื่อวานนี้ เดี๋ยวมารับชมวันนี้กันเลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะพี่ๆเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องนะคะวันนี้เด่นที่แปด เจ็ด สามนะคะ ตัววิ่งตัวรูดวันนี้นะคะวิ่งรูดที่สามนะคะสำหรับโค้งสุดท้ายนะคะ เน้นไปที่ สามแปด สามเจ็ด สามห้านะคะพี่ๆแล้วก็ แปดเก้า แปดเจ็ด แปดห้านะคะพี่ๆสำหรับ ชุดเน้นนะคะก็มี หกคู่นะคะ กันนะคะกันไปที่หก เจ็ด แล้วก็ ห้า หก สามเก้านะคะพี่ๆชุดกันก็มีสามคู่นะคะหกเจ็ด ห้าหกสามเก้านะคะสามตัวเม็ดเดียวนะคะวันนี้ให้ไป ก็จะเป็น เจ็ด สาม ห้านะคะพี่ๆวันนี้ท่านใดชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะขอให้ทุกท่านเฮงๆปังๆนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ